สวพส ขยายผลสำเร็จของพื้นที่ห้วยก้างปลา จากการสร้างรายได้ภายใต้ที่ดินจำกัด ไปยังบริบทชุมชนบนพื้นที่สูงที่มีที่ดินน้อย ไร้ที่ทำกิน โดยต่อยอดการดำเนินงานในพื้นที่ห้วยก้างปลา ตำบลป่าตึง อำเภอแม่จัน และขยายผลไปยังกลุ่มบ้านในพื้นที่ห้วยเขย่ง จังหวัดกาญจนบุรี ประชากร สามในสี่ เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อพยพย้ายถิ่นเข้ามาอยู่อาศัยในรูปแบบของประชาชนแฝง ไร้สัญชาติ ไม่มีที่อยู่อาศัย และไม่มีที่ทำกินเป็นหลักแหล่งและห้าหมู่บ้านในพื้นที่ดอยช้าง อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย ที่ชุมชนตั้งอยู่ในพื้นที่เชิงไหล่เขา หรือภูเขาสลับซับซ้อน ใกล้เคียงกับพื้นที่ป่าต้นน้ำ มีความเสี่ยงต่อการบุกรุกป่า เพื่อขยายพื้นที่ปลูกกาแฟ โดยนำแนวทางพัฒนาแบบโครงการหลวง หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่ขยายผลไปสู่เป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ เริ่มจาก หนึ่ง สำรวจและวิเคราะห์สภาพพื้นที่ ค้นหากลุ่มเป้าหมายคนยากจน ด้อยโอกาส ผู้ต้องได้รับการพัฒนา สอง จัดทำข้อมูลและแผนที่เชื่อมโยงการพัฒนาเชิงพื้นที่ ร่วมกับกลุ่มเป้าหมาย หน่วยงานร่วมบูรณาการเพื่อให้มีเครื่องมือชุดเดียวกัน สาม จัดทำแผนที่การใช้ประโยชน์ที่ดินรายแปลงของชุมชน เพื่อปรับระบบการใช้ประโยชน์ที่ดินของชุมชนให้เหมาะสม สี่ ใช้นวัตกรรม องค์ความรู้จากงานวิจัยการเกษตร เพื่อเพิ่มมูลค่าและคุณค่าที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมบนพื้นที่สูง ห้า เน้นการใช้พื้นที่น้อยแต่ให้ผลตอบแทนสูง แบ่งเป็นการส่งเสริมพืชผักระยะสั้น ภายใต้ระบบโรงเรือน การส่งเสริมการปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้น กาแฟ และพืชท้องถิ่น ที่ดินดอนอาศัยน้ำฝนเป็นพืชระยะยาว หก จัดตั้งคณะกรรมการภายใต้ความร่วมมือกับส่วนราชการในพื้นที่ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อเป็นกลไกในการประสานการดำเนินงานร่วมกัน
เดิมทีเนี่ยเกษตรกรในกลุ่มกลุ่มนี้ ทำไร่ข้าวโพดพ่อง ไป มีอาชีพรับจ้างพ่อง ปัญหาก็คือว่า พืชผลหมู่นี้ทำได้ สร้างรายได้ให้เกษตรกรเนี่ยปีละครั้ง ซึ่งรายได้ตรงนี้เนี่ยบ่พอกับค่าใช้จ่ายในแต่ละวันของ สภาพเศรษฐกิจณปัจจุบันเนี่ยมันบ่พอใช้จ่ายปลูกผักในโรงเรือนเนี่ยเขามีรายได้กับ การทำการเกษตรแบบรายปี เมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยการเกษตรประณีตคือรายได้ตอบแทนที่ดีกว่า สามถึงสี่ เท่าตัว
ก่อนผมเข้ามานี่ก็ผมก็ทำไร่มันสำปะหลัง ไร่มันสำปะหลังแต่ละปีนี่ก็มันก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับ เพราะว่าผลผลิตกว่าจะออกมาทีนึงเป็นปี แล้วก็แทนที่ต้องใช้ยาแบบสารเคมีอีก อันตรายต่อผม ผมก็ไม่เอาเลยตอนนี้ แล้วก็ผมก็คิดอีกอย่างหนึ่งก็ เออ ผักปลอดสารนี่ต่อไปนี่ก็มันก็ น่าจะไปได้ดีระยะยาวอ่ะ ทำทำไปก็ มันก็ใช้ใช้ได้ครับ ปลอดสารแล้วก็เจาะการเจาะเลือดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ปลอดภัยเลือดก็ไม่ตกค้าง
อ่าเมื่อก่อนก็ทำ เกษตรเชิงเดี่ยวคือปลูกกาแฟครับ แล้วรูปแบบในสวนผมจะเป็นเกษตรอินทรีย์ทั้งหมดเลยครับ อ่าเมื่อก่อนก็ ในส่วนของรายได้ก็จะเป็นรายได้แบบรายปีครับ เพราะว่ากาแฟเก็บ เก็บแค่ ปีละครั้ง พอมาทำ อ่าผักอินทรีย์ครับก็ มีรายได้เป็นรายสัปดาห์แล้วก็เป็นรายเดือนเลยครับ ก็จะทำให้ สภาพคล่องในการใช้จ่ายก็ จะจะเยอะขึ้น
เดิมทีอ่ะผมปลูกพืชล้มลุก ปลูกพืชตามฤดูกาลอ่าไม่ว่าจะเป็นพริก กะหล่ำ ข้าวข้าวโพด ซึ่งพืชที่ผมปลูกอยู่อ่ะมันต้องใช้สารเคมีคือต้นทุนจะสูงมาก อ่าแล้วก็ผลผลิตที่ออกมาน่ะมันก็ไม่ได้ตามที่เราคาดไว้ชีวิตจะอยู่ในแบบเนี้ยวนจรแบบเนี้ยชีวิตไม่ดีขึ้นเลยคือมีเจ้าหน้าที่มาแนะนำ ว่าลองปลูกผักดูไหม คือไม่ต้องใหญ่มากลองดูแค่แบบ อ่าเล็กๆก็ได้เงี้ยต้อง บอกว่าเฮ้ยผมไม่มีความรู้นะ จากนั้นก็คือเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะแนะนำให้ไม่ต้องห่วงคืออย่างที่ผมเห็นได้ชัดเจนก็คือผมไม่ได้สัมผัสกับสารเคมี คือร่างกายก็คืออ่าสุขภาพผมกับครอบครัวคือดีขึ้น แล้วก็สามารถเลี้ยงครอบครัวผมผมคือดีใจแล้วครับทุกวันเนี้ย ผักคือลมหายใจของผมเลย
ในวันนี้พื้นที่ต่อยอดการดำเนินงานห้วยก้างปลา เกิดการปรับระบบเกษตรที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ ควบคู่กับการอนุรักษ์พื้นที่ต้นน้ำลุ่มน้ำจันทร์ใช้ชีวิตอิงอาศัย หาอยู่หากินมาหลายชั่วอายุ เกิดการระดมทรัพยากรจากภาครัฐ ในลักษณะหน่วยงานร่วมบูรณาการ การพัฒนาแหล่งน้ำขนาดเล็ก จุดรวบรวมผลผลิต การพัฒนาสถาบันเกษตรกร และศูนย์เรียนรู้การผลิตผักอินทรีย์ พื้นที่ขยายผลห้วยเขย่ง กลุ่มชาติพันธุ์ และประชากรแฝงในบ้านห้วยเขย่ง สามารถใช้ชีวิตได้อย่างเสมอภาค มีศักดิ์ศรี และมีสุขภาวะที่ดี สามารถเข้าถึงโอกาสในการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาตนเอง และสามารถประกอบอาชีพสร้างรายได้ที่มั่นคง รวมถึงได้รับการพัฒนาจนสามารถพึ่งพาตนเองได้ บ้านขยายผลในพื้นที่ดอยช้าง เกิดการปรับเปลี่ยนทัศนคติของเกษตรกรรายย่อยในชุมชน เกี่ยวกับระบบการผลิตอาหารที่ยั่งยืนด้วยเกษตรอินทรีย์ เกิดทักษะในการเพิ่มผลิตผลและการผลิตที่ช่วยรักษาระบบนิเวศ เยาวชนคนรุ่นใหม่ คืนถิ่นกลับมาเรียนรู้ องค์ความรู้จากรุ่นพ่อแม่ ผ่านการลงมือทำ ชุมชน และครอบครัวมีความสุข